สวัสดีครับ ผมนายอภิชาญสิงหเสนีนะครับหรือว่าคุณไข่นะครับ ปัจจุบันทำสวนอินทผลัมอยู่ที่ตำบลสระประดู่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ จำนวนที่ปลูกคือประมาณ20ไร่ นะครับหรือว่าประมาณร่วมๆ600ต้น นะฮะ การปลูกอินทผลัมเนี่ย เราต้องใช้ การดูแลเรื่องน้ำเป็นอย่างดีนะครับต้องมีการบริหารจัดการเรื่องน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะฮะ อินทผลัมของสวนคุณไข่เนี่ย ปีหนึ่งจะผลิตได้ประมาณ20ตันนะครับ ส่วน เวลาที่เราไม่มีอินทผลัมไม่มีผลขายเนี่ยเราก็ใช้ใบนะฮะใช้ก้านเนี่ยครับสามารถเอามาแปรรูปเอามาถักเอามาจักสานหรือว่ามาทำเฟอร์นิเจอร์เราสามารถทำขายได้นะครับอินทผลัม สวนคุณไข่เนี่ย คือต้อง เรื่องลูกค้าเนี่ยต้องทำให้ลูกค้าประทับใจนะครับทั้งจริงใจและซื่อสัตย์ นะครับอินทผลัมของที่นี่เนี่ยเราจะล้างด้วยระบบโอโซนนะฮะเราจะมีกระบวนการล้างทุกอย่างจนสะอาด ที่สุดนะฮะเพื่อลูกค้าประทับใจ นะครับ การทำอินทผลัมต้องใช้เทคโนโลยี ใหม่ๆนะครับเพื่อลด ปริมาณบุคลากรทางการเกษตรหรือว่าลดคนทำสวนลดเกษตรกรเพื่อให้ได้งานเยอะที่ขึ้นนะฮะเราต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆมาพัฒนาเช่นเครื่องจักรเครื่องทำงานเครื่องตัดกิ่งนะฮะเครื่องตัดใบแต่งใบทุกอย่าง เพื่อให้งานเร็วขึ้น และใช้ปริมาณคน น้อยลงนะฮะเกษตรกรต้องไม่หยุดพัฒนานะเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ต้องเรียนรู้เรื่อยๆและต้องมีการสร้างเครือข่าย อินทผลัมเนี่ย เราจะมีเครือข่ายของจังหวัดเพชรบูรณ์ไปถึง จังหวัดใกล้เคียงนะฮะแล้วก็จะมีเกษตรกรของ ที่ไม่ได้ปลูกอินทผลัมก็มาสามารถเข้าร่วมเป็นเครือข่ายของเราได้นะครับ
นายอภิชาญ สิงหเสนี หรือคุณไข่ เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำสวนของจังหวัดเพชรบูรณ์ และของภาคเหนือประจำปี 2563 ซึ่งแต่ละปีสามารถผลิตอินทผลัมคุณภาพดีได้กว่าปีละ 20 ตัน โดยส่วนใหญ่ปลูกพันธุ์บาฮีที่ให้รสชาติและคุณภาพที่ดีเป็นที่ต้องการของลูกค้า นายอภิชาญ สิงหเสนี พื้นเพเป็นคนกรุงเทพมหานคร จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพเทคนิค ด้านการตกแต่งภายใน จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละอ ประกาศนียบัตร Travel Trade จากสถาบันฝึกอบรมวิชาการท่องเที่ยวและโรงแรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ประกาศนียบัตรมัคคุเทศก์จากมหาวิทยาลัยบูรพา ทำงานเป็นมัคคุเทศก์ เป็นล่าม ทำสารคดี ธุรกิจรีสอร์ท ที่ประจวบคีรีขันธ์ เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศต่างๆ เห็นการทำเกษตรสมัยใหม่ของหลายๆประเทศ ประกอบกับเป็นคนชอบทดลอง จึงอยากทำการเกษตรที่ท้าทาย จึงได้ค้นคว้าศึกษาข้อมูลการปลูกอินทผลัมอย่างจริงจัง และได้มีโอกาสได้รู้จักคุณโอ๊ตที่มีพื้นที่ปลูกอินทผลัมรายแรกๆ อยู่อำเภอวิเชียรบุรีด้วยกัน โดยมีแนวความคิดว่าตนเองจะผลิตอินทผลัมแบบครบวงจร ตั้งแต่ปลูกดูแลรักษาจนถึงการจำหน่ายและแปรรูป จึงได้ตัดสินใจเดินทางกลับมาพัฒนาที่ดินมรดกของแม่ ที่ตำบลสระประดู่ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ เริ่มต้นปลูกอินทผลัมต้นแรกเมื่อปี 2557 จำนวน 200 ต้น บนพื้นที่ 7 ไร่ ปัจจุบันได้มีการขยายเนื้อที่ปลูกเพิ่มเป็น 20 ไร่ ต้นอินทผลัมกว่า 600 ต้น สายพันธุ์อินทผลัมที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นพันธุ์บาฮี ซึ่งตลาดมีความต้องการสูง เนื่องจากรสชาติดี หอม หวานกรอบ สำหรับหัวใจสำคัญประการแรกในการพัฒนาสวนคือ การวางแผนบริหารจัดการน้ำให้เพียงพอ เนื่องจากอินทผลัมเป็นพืชต้องการน้ำมาก เมื่อมีน้ำเพียงพอแล้ว คุณไข่ยังได้นำเทคนิค และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในสวน ตัวอย่างเช่น ระบบการให้น้ำผ่านทางท่อส่งน้ำ เพื่อประหยัดเวลาและแรงงานในการให้น้ำ และสามารถให้ปุ๋ยผสมไปในท่อส่งน้ำในแปลงอีกด้วย ในการฝังท่อเพื่อระบายอากาศ และเพิ่มออกซิเจนให้กับราก และระบายน้ำไม่ให้ท่วมขัง การใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยเข้ามาทดแทนแรงงาน เช่น ใช้รถตัดหญ้า เครื่องผสมปุ๋ย รถแอร์บัส ซึ่งนอกจากสามารถลดการใช้แรงงานแล้ว ยังสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ และประหยัดเวลา ลดการใช้สารเคมี และลดต้นทุนอีกด้วย นอกจากนี้ได้ผลิตน้ำหมักชีวภาพจากเศษใบและก้านใบที่ตัดทิ้งในสวน โดยนำไปใช้ในช่วงก่อนตัดแต่งกิ่ง ทำให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงกว่าครึ่ง ส่งผลดีต่อสภาพแวดล้อมในสวน ด้วยการสั่งสมประสบการณ์ ด้วยการปฏิบัติจริงในการปลูกอินทผลัมของคุณไข่ ส่งผลให้เกิดผลสำเร็จมากมายในการประกอบอาชีพ เช่น มีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่ดี จากแหล่งที่มีความเชื่อถือ ทำให้ได้ผลผลิตและคุณภาพที่ดี ผลผลิตได้รับรองมาตรฐาน การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร ไทย GAP ปัจจุบันได้ผลิตและแปรรูปอินทผลัมต่างๆ เพื่อตอบโจทย์การบริโภคของลูกค้ากลุ่มต่างๆ เช่น อินทผลัมผลสด อินทผลัมอบแห้ง น้ำอินทผลัม ชาอินทผลัม สบู่อินทผลัม นอกจากนี้ยังจำหน่ายหน่อพันธุ์อินทผลัม และเกสรตัวผู้ให้แก่เกษตรกรที่สนใจอีกด้วย ก้าวต่อไปของคุณไข่ได้วางแผนในการรวมกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกอินทผลัมและรวบรวมผลผลิตของสมาชิก เพื่อทำการตลาดในรูปแบบออนไลน์ ขยายไปสู่ผู้บริโภคให้มากขึ้น รวมถึงตลาดต่างประเทศ รวมถึงเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เนื่องจากเป็นทำเลที่มีบริเวณพื้นที่ติดถนนสายหลักของเพชรบูรณ์ ยาวกว่า 120 เมตร พร้อมกับพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ในอนาคต บทบาทที่มีต่อชุมชนและสังคมของคุณไข่มีมากมายหลายบทบาท ซึ่งทุกบทบาทหน้าที่ที่ได้รับ คุณไข่จะมุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรได้ประโยชน์สูงสุด เช่น การเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกอินทผลัมเพื่อการค้า เป็นคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรวิเชียรบุรี นอกจากการเป็นผู้นำอย่างเป็นทางการแล้ว ภารกิจหนึ่งที่คุณไข่ให้ความสำคัญและตั้งใจทำเสมอมาคือ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เช่น เปิดสวนอินทผลัมเป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงาน และให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่สนใจทั่วไป สนับสนุนและบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัย ให้แก่มูลนิธิกู้ชีพกู้ภัย มอบปัจจัยและอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ให้แก่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี นำอาหารมอบให้แก่ประชาชนในวันสำคัญต่างๆ ความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิตคือ ได้ร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องสั้นเฉลิมพระเกียรติ เรื่องตามรอยเท้าพ่อ